ดี เขาทำดีกรอบดิ
พ่อ เหล้ามันมีประโยชน์ตรงไหนอ่ะกินกันเข้าไปอยู่ได้ กลัวจะตายช้ากันหรือไงฮะ
เอ๊นี่เราเป็นลูกนะนางหนูน้อยแน่ทำมาสั่งสอนพ่อ
ก็พ่ออยากทำตัวไม่ดีลูกก็ต้องคอยสั่งสอน พ่อ จะกลับบ้านได้สักทียังอ่ะ
เอ๊ะ นี่พ่อกำลังกินอยู่สนุกสนุกอยู่นะเนี่ย นี่ นิสัยอย่างนี้น่ะเหมือนแม่มันเดี้ยเลยล่ะนั่งเรียบแหละ
ใช่แน่
กินสนุกสนุกก็แขวบกลับ
โขกมาเลยกันนะ
แขวบกลับ
แล้วบ้านนะมันไม่หายไปไหนแล้วนางหนูเอ้ยจะรีบกลับไปทำไม
ใช่ใช่นั่งลงคุยกันก่อนนะลุงเอ้ยนี่ตั้งแต่เป็นสาวมาเนี่ยไม่ค่อยได้คุยกับลุงเลยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนี้ลืมลุงจ่าจอยคนนี้ซะแล้วเหรอ
เออ
ฮะ
เปล่าค่ะแต่หนูไม่อยากคุยกับพวกขี้เมา
อ้าว
เพราะพูดเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่อง
เอ็งทำไมตัวไม่รู้เรื่องเลยด้วย
ไม่เกี่ยว
ไอ้จอนด้วยไม่รู้เรื่องไง
อ้าวยังไงกันเนี่ย
อ้าวข้าน่ะไม่รู้เฮ้ยชักไม่สนุกซะแล้วเว้ยเอ๊ะหรือจะส่งกลับโรงงานดี
ไม่หนุกละกลอย ดีดีมาก
พ่อบ้าน
ต้นเรือไปไหนล่ะครับ
ก็กำลังจะกลับอยู่พอดีอาจารย์
นั่นแหละช่วยกรุณาหน่อยเถอะครับเอาเขาไปส่งไกลๆแถวแถวบ้านหน่อยไกลตรงไหนส่งลงตรงนั้นไม่รู้ไม่ทราบว่าจะรบกวนต้นเรือหรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้รบกวนอะไรหรอกครับ ก็แค่นี้เอง
ต้นเรือเมากันเว้ยชักแหวก
จะกลับหรือยังครับ
ครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะดิฉันกลับเองได้อะ
เอ้ยไปได้ยังไงรถลาก็ไม่มีนางหนูอันตรายเอาไปต้นเรือไปน่ะดีแล้วไปเถอะ
จริงครับ
แต่ว่า จะรบกวนต้นเรือเขาเปล่าๆนะพ่อนะ
ก็ไม่ได้รบกวนอะไรนี่ครับก็แค่นั่งไปด้วยกันเฉยๆดีซะอีกผมจะได้มีเพื่อนคุยด้วย
ก็นั่นแหละสิเขาก็พูดอยู่แล้วต้นเรือเขาก็พูดอยู่แล้วช่วยพากลับไปด้วยนะครับทหารเรือน่ะเป็นสุภาพบุรุษทุกคนละไปเถอะลูกไปกลับแล้วเย็นๆพอจะตามกลับไปนะ
ขี้เหงา ไปไม่เป็นไรไปได้
เชิญครับ
ไป
ทางนี้ไม่ต้องห่วงนะเพราะกินกันตามสบายถ้าหนูอยู่จะกินลำบากหน่อย เชิญเลยหนูเอ้ย
ขอตัวนะครับ
พ่อกินแล้วอย่าเมาตกทะเลอ่ะ
ไม่มีรับ
อุ้ย ไกล
ค่ะ
แหมใครจะกลิ้งไปตกได้นอกจากไอ้ยวด
แหมไม่มีอะไรทำอย่างหนุมานจะตีลังกาถึงโน่น
เอาเดี๋ยวเปิดอีก
เอาละเอาละสะดวกทีนี้สะดวกละแม่เด้ไม่ใช่ไม่ใช่คนละงานคนละ
แต่นก มัน
ไม่ใช่เนี่ย
งาน
ลูกข้าไว้
แม่ดี
แม่ตอนนี้สะดวก
อะไรก็คล่องคอเมื่อกี้กินแล้วมันขัด ตรงนี้
นี่
หืม
ตกลงไอ้เรื่องหนี้สินก็เป็นอันว่าลบล้างกันไปเลยนะสิใช่ไหม
อ้าวก็เป็นค่าสินสอดให้คุณหนูไง ก็พี่นินน่ะเขาเรียนให้ท่านทราบแล้ว
ไอ้ตานินนี่ก็ดีเหมือนกันนะ
แหมพี่เจียมก็น่าเห็นใจท่านนะอุตส่าห์เป็นใจให้คุณหนูกับนาวินมันรักกันเนี่ยจนตกล่องปล่องชิ้นก็ได้สำเร็จฉันเลยได้คุณหนูมาเป็นสะใภ้ นี่อย่าว่าแต่5 ล้านเลยนะ10 ล้านฉันก็ทูนหัวให้
นี่หลอนอย่าลืมขอบใจฉันด้วยนะฉันนี่แหละเป็นคนที่ร่วมวางแผนอย่างร้ายกาจเลยอุ้ยนึกถึงตอนอยู่ตอนนั้นนะโอ้มันขำไม่ออกแต่ตอนนี้เรามันอุ้ยนึกทีไรก็หัวเราะแทบจะตายทุกทีเชียว ตอนนั้นมันกลัวจนกระทั่งขี้ขึ้นไปอยู่หัวขโมงนั่นแหละ
พี่เจียมก็เก่งนะ อุตส่าห์เสี่ยงตายไปกลางทะเลอ่ะจำได้ไหม
มันไม่ได้เก่งเกินอะไรความจริงก็แทบจะแย่อยู่แล้วนี่นึกถึงตอนที่น้ำมันเข้าเรือคลักๆใช่ไหมจะทำยังไงดีล่ะนี่มองเรือก็ต้องเกาะหลังตะจรไว้ก็กระโดดลงไปในน้ำไอ้เราก็ว่ายน้ำไม่เป็นกว่าตะจรจะคว่ำเรือกว่าฉันจะขึ้นไปบนเรือได้แล้วเธอเอ้ย
แหม เรื่องนี้นะพี่เจียมไม่ได้พี่จรช่วยนะไอ้หนูไม่ได้ลงเอยวันนี้หรอก
เฮ้ยจรเจิญอะไรกันเจียมแหมฉันแล้วเป็นคนจัดหลีกทุกอย่างเลยพอว่าผู้การเข้ามาตรงนี้เราก็ชะแลบเอาคุณหนูต้อนมาตรงนี้พอออกไปตรงนั้นเราก็ชะแลบโอ้โหกว่าจะสำเร็จโอ้ย
เจียม คุณพ่อเป็นหนี้จ่านินอยู่เท่าไหร่
นี่ค่ะ
ขอบใจจ้ะคุณหญิง
หน้ายิ้มแย้มเหลือเกินนะ วันมั่นตัวเองไม่เห็นหน้าบานอย่างนี้เลย
อ้าวก็ตอนนี้มันโล่งอกนี่จ๊ะที่ได้นาวินนะเป็นคนคอยดูแลยายหนู <laughs> หายห่วงสักที
เหอว่าที่ลูกเขยสิ
<laughs> อ้าวก็คุณหญิงผมรู้นี่นะว่าเด็กคนนี้เป็นคนดีนะ
คุณพ่อคุณแม่คะ
เป็นอะไรไปลูก
ไม่ต้องมาถามนะคะ ทำไมต้องปิดบังหนูด้วย หลอกแม้กระทั่งลูกตัวเอง ทำอย่างนี้กับหนูทำไม
ลูกหนู ลูกหนูมีอะไรอยากจะถามพ่อนะ ถามพ่อมันได้เลยนะลูกนะพ่อไม่เคยหลอกอะไรลูกเลย
พ่อไม่เคยบอกสักคำว่าพ่อเป็นหนี้จ่านิน5 ล้าน
ลูกนะไม่ใช่เป็นผู้ปกครองพ่อ ไม่ใช่ว่า พ่อจะต้องเรียนให้ลูกรู้หมดทุกเรื่องนะลูกนะ
แต่พ่อรู้เห็นเป็นใจ ให้หนูแต่งงานกับนาวินเพื่อเป็นการล้างหนี้
ยายหนู
จริงหรือเปล่าล่ะคะ
ใช่ลูก แล้วพ่อเองเนี่ยยังเคยนึกชมตัวเองนะ ว่าเป็นคนฉลาดที่เลือกเป็นลูกหนี้เจ้านินมัน เพราะเจ้านินมันมีลูกชายที่ดีเป็นคนเอาทาน พ่อรู้ พ่อเป็นคนสอนมันมากับมือพ่อเอง พ่อยังเคยคิดด้วยซ้ำไปนะ ถ้าพ่อได้เจ้านาวินเนี่ยเป็นลูกชายพ่อจะดีใจมากเลย
พอเอาเขาเป็นลูกชายไม่ได้ ก็เลยคิดจะทำให้เขาเป็นลูกเขยโดยการที่ขายลูกสาวให้เขาอย่างนี้ใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ลูก แล้วมันเสียหายตรงไหนเหรอ
เสียหายตรงที่หนูจะมองหน้านาวินได้ยังไง ทั้งจานินคนอื่นๆทุกคนนึกถึงตัวเองไม่มีใครนึกถึงจิตใจหนูบ้างว่าหนูจะรู้สึกยังไงอายชาวบ้านเขาแค่ไหนต้องเป็นตัวล้างหนี้
คุณหนูครับ
คุณก็เหมือนกัน คุณหลอกหนู หนูเกลียดคุณ เกลียดทุกคน เกลียดที่สุด
ลูกหนู
ทะเล นั้นคือถิ่นเรา จึงเอา ออกเรือ